ฝากขายซื้อขาย ID เกม PES มาที่เพจ PREE PES เท่านั้น ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ PREE PES เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ สวัสดีมากผมเปรม PREE PES นะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปดูการใช้ไหล่กระแทกนะฮะโดยเป็นการเล่นแบบไม่มีปุ่มนะครับ ซึ่งก็จะมีมือให้ดูด้วยนะครับ ก็ใครที่เล่นแบบไม่มีปุ่มก็ลองทำตามกันได้นะฮะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามให้ PREE PES ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็จะทำการเล่นแบบไม่มีปุ่มยาวๆนะจนกว่าจะครบ ทุกอย่างที่ผมรู้นั่นเองนะฮะก็ไปลองดูกันก่อนนะครับสำหรับการใช้ไหล่กระแทกนั่นเองครับ ดูกันแบบเร็วๆตรงนี้ฮะ กอร์ดิโอล่านะครับ กระแทกโจนาธานเดวิดตรงนี้เลยนะ อย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ การใช้ไหล่กระแทกก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งการกดง่ายๆเลยนะฮะ ก็ต้องกดด้านซ้ายของหน้าจอ2ครั้งนั่นเองครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นการกระแทกอย่างนี้นะฮะ ดูกันไปอย่างนี้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเรากดไปแล้วเนี่ยจะมีพื้นสีฟ้าอยู่ข้างล่างนั่นเองฮะ พื้นสีเขียวนะครับตรงนั้นนะ นี่นะฮะ ดูมือนะครับ กดที่ด้านซ้าย2ครั้งนะครับ 1 2 นะ นักเตะก็จะวิ่งพุ่งขึ้นไปเลยนะ แบบว่าโอ้โห นักเตะพร้อมที่จะชนเลยนะครับ นี่นะ กดปุ๊บ พื้นจะเป็นสีเขียวนะฮะ อย่างนี้นะครับ ต้องกะจังหวะดีๆนะเอาจริงๆ เพราะว่าถ้าพลาดมาเนี่ย เป็นการเข้าพรวดได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เราเสียตำแหน่งแบบฟรีๆได้เลยนะ บางทีมันยืนไกลกันเกินไปนะครับทำให้มันกระแทกไม่โดนนะ และคือการกระแทกเนี่ยค่อนข้างเซฟนะครับ แบบไม่ทำให้เราเสียฟาวล์นะ คือไหลชนไหลเลยนะฮะ แต่ต้องกะจังหวะให้ดีนะครับ ถ้ากะจังหวะไม่ดีเนี่ยอาจจะนั่นแหละฮะ อาจจะเข้าพรวดแล้วก็อาจจะเสียตำแหน่งและอาจจะเสียประตูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับ ลองไปฝึกกันดูนะฮะ แตะที่ด้านซ้าย2ครั้ง ก็จะเป็นการกระแทกแบบนี้นั่นเองครับสำหรับคนที่เล่นแบบไม่มีปุ่มนะฮะ เอาละครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ PREE PES นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม อย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะครับ บ๊ายบายครับ